หมายเรียก หมายจับ หมายค้น ใครเป็นผู้มีอำนาจในการออกหมายได้บ้าง และในการเรียกการจับการค้นของพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยจะต้องมีหมายหรือเปล่า สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของหมายเรียก หมายจับ หมายค้นเนี่ยนะครับ หมายเรียกนั้นผู้ที่มีสิทธิ์ออกหมายเรียก ก็ได้แก่ตำรวจ พนักงานฝ่ายปกครองหรือศาล ตำรวจเนี่ยมีอำนาจในการออกหมายเรียกได้เอง โดยไม่ต้องขออนุมัติศาลนะครับ และบุคคลที่ถูกหมายเรียก ได้แก่ใครบ้างที่อาจจะถูกหมายเรียกนะครับ ก็ได้แก่พยาน ผู้ต้องหาหรือจำเลย การออกหมายเรียกก็อาจจะเรียกมาเพื่อที่จะให้ปากคำหรือมาให้การหรือสอบถาม ก็เป็นการสอบสวนของตำรวจ การไต่สวนมูลฟ้องของศาล การพิจารณาคดีของศาลนะครับ แล้วถ้าเราไม่มาตามหมายเรียกเนี่ยจะเป็นอย่างไร หากไม่มาตามหมายเรียกก็ต้องแจ้งเหตุอันควรต่อเจ้าหน้าที่ ไม่เช่นนั้นจะถือว่าหลบหนี และก็สามารถที่จะออกหมายจับได้นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า หมายเรียกนะครับ ทีนี้หมายจับและหมายค้น หมายจับและหมายค้นนั้น ใครสามารถออกได้ ก็คือศาลเท่านั้นนะครับ ศาลมีอำนาจในการออกหมายจับและหมายค้น หมายจับและหมายค้นตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครองจะต้องขออนุมัติจากศาลเท่านั้น เหตุในการออกหมาย จับและหมายค้นนั้นเนี่ย ก็อาจจะมีสาเหตุต่างๆ ก็คือ มีหลักฐานว่ากระทำความผิด และก็อัตราโทษจำคุกอย่างสูง 3 ปี มีหลักฐานว่ากระทำผิดและก็มีเหตุให้เชื่อว่าจะหลบหนี ก่อเหตุอันตราย หรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือเพื่อเข้าค้นหาหรือยึดพยานหลักฐาน หรือเพื่อเข้าจับกุมบุคคลตามหมายจับ หรือเพื่อช่วยบุคคลที่ถูกกักขังเอาไว้ นี่คือเหตุในการออกหมายนะครับ ต่อมาพฤติกรรมแค่ไหนก็คือการหลบหนี การที่จะพิจารณาว่า ผู้ต้องหา หรือจำเลยหลบหนีนะครับ ก็ได้แก่การประวิงเวลา การโอ้เอ้ไม่มาตามหมายเรียก โดยไม่มีเหตุอันสมควร ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ทีนี้วิธีปฏิบัติในการค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องแสดงหมายค้น ในการตรวจค้นจะต้องกระทำต่อหน้าเจ้าของสถานที่ และต้องค้นในเวลากลางวัน ก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก นะครับ เพราะฉะนั้น หมายเรียก ผู้ที่จะออกได้ก็คือตำรวจพนักงานฝ่ายปกครองหรือศาล แต่ถ้าเป็นหมายจับหรือหมายค้นเนี่ย ตำรวจหรือพนักงานฝ่ายปกครองต้องขออนุมัติจากศาลเท่านั้นศาลจะเป็นผู้มีอำนาจในการออกหมายจับและหมายค้นนะครับ